มจะขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าเกาะกลุ่มอยู่ในช่วงค่าประมาณเดียวกัน มีอะไรอีกที่พอรู้ อย่างนี้ค่าอะไรเอ่ยค่า IE เนี่ยอาร์กอนอยู่นี่ใช่ไหมครับแปลว่าตรงนี้เป็นโพแทสเซียมแคลเซียมงั้นตรงนี้จนถึงตรงเนี้ย คือสแกนเดียมถึงซิงค์ช่วงเนี้ย ดูแล้วมีแนวโน้มไหมครับ เหมือนจะขึ้นแล้วก็ไม่ขึ้นแล้วก็ขึ้นหน่อยแล้วก็ลง ก็เกาะกลุ่มกันอยู่ในช่วงนี้สังเกตว่าทำไมค่ามันค่อนข้างแคบคือมันก็อยู่ในช่วงนี้มันไม่เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหมือนหมู่อื่นเห็นไหมครับฉะนั้นสมบัติต่างๆของ transition ค่อนข้างจะ เกาะกลุ่มกันแล้วไม่มีแนวโน้มที่ชัดเจน มีอีกไหม ไม่มีละแค่นี้แค่3อย่างก็ชัดเจนแล้วครับ ก็คือขนาดอะตอมก็เหมือนกันครับ แนวโน้มก็คือไม่มี จุดโหลดจุดหลอมเหลวก็ไม่มี ความหนาแน่นก็ไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่างไม่มีแนวโน้ม อันนี้ดูที่การจัดเรียงครับ ความแม่เหล็กดูการจัดเรียงอิเล็กตรอน เหตุผลก็คืออธิบายไปเลยก็ได้ครับ มันมีอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายอยู่ใน d orbital ถูกไหมครับสังเกตไหมมันเติม 4s แล้วก็ไปเติม 3d ทีนี้การที่อิเล็กตรอนสุดท้ายอยู่ในออร์บิทัลเดียวกันคืออยู่ใน d เนี่ย จะเป็น d เท่าไหร่ก็ตาม d1 d2 d3 d5 d6 d7 d8 d10 เนี่ย มันก็ทำให้สมบัติค่อนข้างเกาะกลุ่มกันอาจจะมีต่างกันเล็กน้อย แต่มันอยู่ใน d เหมือนกันไงมันก็เลยเกาะกลุ่มกัน คล้ายๆกับว่าหมู่หนึ่งอ่ะอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายอยู่ใน s block หมดเลยใช่ไหมครับตัวแรกสมบัติก็เลยคล้ายกัน หมู่2ก็อิเล็กตรอนสุดท้ายอยู่ใน s block เหมือนกันสมบัติก็เลยคล้ายกันเป็นหมู่แต่ไอ้ transition เนี่ย มันเป็นแนวนอนถูกไหมครับ ทุกธาตุมันอยู่ใน d เหมือนกันอ่ะอิเล็กตรอนอยู่ใน d orbital เหมือนกันมันก็เลยคล้ายกันตามแนวนอนไงครับ ธาตุ representative จะคล้ายกันตามแนวตั้งหมู่ไหนก็สมบัติคล้ายกันหมู่นั้นแต่ใน transition อิเล็กตรอนตัวสุดท้ายมันอยู่ใน d orbital เหมือนกันมันจะคล้ายกันตามแนวนอนฉะนั้นเนี่ยค่าบนสมบัติจะใกล้เคียงกันหมดเลยครับเหตุผลเพราะว่าอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายอยู่ใน d orbital เหมือนกันมันก็จะแนวโน้มคล้ายกันตามแนวนอน แนวโน้มมีไหมไม่มีมันจะขึ้นขึ้นลงลงแต่เกาะกลุ่มกันนะครับ ส่วนความเป็นสารแม่เหล็กให้เธอดูอย่างนี้ครับเหตุถ้ามีอิเล็กตรอนเดี่ยวก็เป็นสารแม่เหล็ก มีอิเล็กตรอนเดี่ยวนะครับ เราเรียกว่าพาราแมกเนติก แต่ถ้าไม่มี อิเล็กตรอนเดี่ยวเรียกว่า ไดอะแมกเนติก ยกตัวอย่างที่เป็นอิเล็กตรอนเดี่ยวได้แก่อย่างเงี้ยโครเมียมเนี่ยครับ โครเมียมจัดเรียงไงเอ่ย 4s 4s1 ถูกไหม แล้วก็ 3d5 ถูกไหมครับ เนี่ยอิเล็กตรอนเดี่ยวหมดเลยเห็นไหม ยกตัวอย่างตัวที่เป็น diamagnetic เช่น copper ก็เป็น 4s1 3d10 ถูกไหมครับ มันจะอยู่เป็นคู่อย่างนี้ เนี่ย อย่างเงี้ย ไม่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวที่ d orbital นะครับ ดูที่ d orbital นะ มีอิเล็กตรอนเดี่ยวหรือไม่มีอิเล็กตรอนเดี่ยว ดูจาก d orbital ถ้าไม่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวก็เป็น diamagnetic ถ้ามีอิเล็กตรอนเดี่ยวก็เป็น paramagnetic ดูอย่างนี้นะครับ วิธีการดู และจุดเด่นของโลหะ transition ที่มันเหมือนกันก็คือเป็นโลหะที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แข็งแรงกว่าหมู่3นะครับ แข็งแรงเลยแหละ เหล็กอย่างเงี้ยเห็นไหม นิกเกิลอย่างเงี้ยเหล็กแข็งแรงทองแดงก็แข็งแรง มีสังกะสีอย่างค่อนข้างอ่อนแอ ส่วนเรื่องการเกิดสีนะครับ ธาตุหมู่1ถึงหมู่8นะครับ มักจะ ไม่เกิดสารประกอบที่มีสี แต่ transition นะครับ มีกี่ตัวนะ10ตัวใช่ไหมตั้งแต่อะไรบ้าง สแกนเดียม ไทเทเนียม วานาเดียม โครเมียม แมงกานีส เหล็ก โคบอลต์ นิกเกิล copper zinc ตั้งแต่ วานาเดียม เดี๋ยวพี่เขียนดู สแกนเดียม ไทเทเนียม วานาเดียม ไปถึง copper แล้วก็ zinc นะครับ วานาเดียมถึง copper ครับ ตรงนี้นะ ไม่รวมสแกนเดียม ไทเทเนียม zinc นะ หักหัวท้ายออกไป2ตัวกับตัวหนึ่ง ตรงนี้จะเกิดสารประกอบมีสีครับ จะเกิดสารประกอบมีสีสัน สีสันในที่นี้ก็คือ ครบทั้ง7สีรุ้งมีหมดเลยครับ ได้หมด โดยที่สารประกอบที่มีสีมักจะเป็นธาตุ transition แน่ๆ ไม่ใช่หมู่1ถึงหมู่8เด็ดขาด จำไว้เลยนะครับ เพราะสีเกิดจาก d orbital ครับ สีของการเกิดสารประกอบในธาตุ transition เนี่ย เกิดจากการที่อิเล็กตรอนอยู่ใน d orbital เต็ม ไม่เต็ม ไม่เต็ม คืออย่างธาตุทั่วไปอ่ะ อย่างเช่นยกตัวอย่างโพแทสเซียมกับแคลเซียมเนี่ย เป็นธาตุหมู่1หมู่2ซึ่งยังไม่มีอิเล็กตรอนใน d orbital เลย ไม่มีสีเห็นไหม หรือถ้าเกิดเป็นแกลเลียม เจอร์มาเนียม อาร์เซนิก มีอิเล็กตรอนใน d orbital เต็มแล้ว คือถ้าไม่มีเลยหรือเต็มแล้วเนี่ย จะไม่เกิดสี การที่มาเกิดสี สีเนี่ย มันมาจากทฤษฎีที่เรียกว่าสนามผลึก Crystal Field Theory มันจะอธิบายเรื่องการเกิดสีของสารประกอบ transition แต่เราไม่เรียนทฤษฎีนี้กันในม.ปลาย แต่อธิบายได้ว่าการเกิดสีของธาตุ transition หรือสารประกอบของธาตุ transition เนี่ยครับ จะเกิดก็ต่อเมื่อมีอิเล็กตรอนอยู่ใน d orbital แล้วมีแบบไม่เต็มนะ คือมีแต่ต้องไม่เต็ม มีบางส่วน มี3ตัว4ตัวเงี้ย โอ้ยแจ๋วเลยครับ สีสันสดใส มีตัวเดียวก็ไม่ค่อยมีสีอย่างเนี้ย สแกนเดียมมีตัวเดียว สีไม่ค่อยเกิด มี2ตัวสีก็ไม่ค่อยเกิด มี3ตัวเนี่ยเริ่มละ 4ตัวสีหลากหลาย 5ตัวหลากหลาย 6ตัวหลากหลาย 7ตัวหลากหลาย พอมา8ตัว9ตัวสีเริ่มไม่ค่อยมี อย่าง copper เนี่ยมี9ตัวสีมี ถูกไหม เอ้ยมี10ตัว แต่ยังให้สีอยู่ ยังมีเขียว มีน้ำฟ้า ยังมีโอกาสเป็นสี แต่สีไม่ได้หลากหลาย พอมา zinc ไม่เกิดสีแล้ว เพราะเต็ม d orbital แล้วเห็นไหม งั้นสีในการเกิดสีเกิดอยู่ที่อิเล็กตรอนใน d orbital ต้องมีบางส่วนครับ ไม่ว่างแล้วก็ไม่เต็ม โอเคนะ อธิบายถึงการเกิดสีแล้วนะครับ ถัดมา เรื่องเลข oxidation พอเรียนธาตุ transition เรื่องที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องเลข oxidation oxidation เป็นเรื่องที่ต้องเรียนเลยแหละนะ หลักการก็คืออย่างนี้ครับ เลขแสดง ประจุ หรือเลขหรือ ประจุสมมุติครับ คือบางทีมันก็เป็นประจุจริงถ้าเป็นสารประกอบไอออนิกแต่ถ้าเป็นสารประกอบโคเวเลนต์ก็จะถือเป็นประจุสมมุตินะครับมีค่าเป็น ได้หมดนะครับจะเป็นบวกลบ จำนวนเต็ม หรือเศษส่วนได้หมดเลย มีค่าเป็นบวกเป็นลบได้หมดเป็นจำนวนเต็มหรือเป็นเศษส่วนก็ได้หลักการหาและเลขออกซิเดชันเดี๋ยวจบเรื่องนี้เราจะให้ทำแบบฝึกหัดแล้วนะ หลักการหาเลขออกซิเดชันนะครับ มันจะมีหลักการไล่จากบนลงล่างถูกไหม ให้เรา ถือซะว่าหลักการข้อบนเนี่ย
กูของมึง
มีความสำคัญกว่าหลักการข้อล่างคืออันล่างห้ามขัดกับอันบนโอเคไหม
กูของมึงเออแล้วก็ตัวนี้
อันบนขัดกับอันล่างได้แต่อันล่างห้ามไปแย้งกับอันบนโอเคนะ ธาตุอิสระธาตุอิสระคือธาตุที่อยู่เดียวๆแต่มีหลายอะตอมก็ได้งงคำนี้ไหมครับ
จำได้จำได้
ธาตุอิสระคือธาตุเดียวครับ
อ่าจำได้จำได้
คือธาตุเดียว แต่กี่อะตอมก็ได้เช่นตัวอย่างเช่น
โอเค
คลอรีนเนี่ยถือเป็นธาตุอิสระคือมีธาตุเดียวแต่มีหลายอะตอม P ห้อย4ก็ถือเป็นธาตุอิสระคือมีธาตุเดียวแต่มีหลายอะตอมได้หรือแม้กระทั่งฮีเลียม มีธาตุเดียวแล้วมีอะตอมเดียวก็ถือเป็นธาตุอิสระธาตุอิสระคือธาตุเดียวครับ ธาตุอิสระจะมี oxidation number เท่ากับ0พี่เขียนย่อๆอย่างนี้นะ OX เฉยๆนะ oxidation number เท่ากับ0นะเขียนผิดนะยกตัวอย่างเช่นอันนี้ตัวอย่างใส่มาเลยครับเนี่ยคลอรีนฟอสฟอรัสฮีเลียมใส่มาเลย ต่อมาหลักการข้อที่2ครับ ผลรวมของเลข oxidation ของทุกอะตอมในสูตรจะเท่ากับ ในสูตรนะครับ จะเท่ากับประจุรวม ขวาบน ถ้าไม่เขียนแปลว่าเป็น0ถ้ามีก็คือเท่ากับขวาบน ยกตัวอย่างตัวนี้เช่น HCO 3ลบเงี้ย พูดง่ายคือ H บวก C บวก O 3ตัวแล้วประจุรวมกันต้องได้ลบ1ตามขวาบนโอเคไหม นี่คือหลักการ ข้อ3ครับธาตุต่อไปนี้เมื่อเกิดสารประกอบจะมีออกซิเดชันคงที่เสมอจำนะครับนี่ตรงนี้สำคัญมาก สำคัญจริงๆข้อ3นี้ หมู่1นะครับหมู่1เท่ากับบวก1หมู่2เท่ากับบวก2แล้วก็หมู่3เท่ากับบวก3เสมอเสมอแล้วมีอีก3ตัวต้องจำครับมี silver ครับบวก1เสมอสแกนเดียมเนี่ย นะครับ สแกนเดียมบวก3ซิงค์เนี่ยบวก2สแกนเดียมจะบวก3เสมอเลยครับ3ตัวนี้จะเป็นตัวที่ pattern มากๆ silver บวก1 zinc บวก2สแกนเดียมบวก3เราจะไม่เจอค่าอื่นนะส่วนใหญ่แล้วนะ ข้อ4ครับไฮโดรเจนอันนี้ต้องใช้หลักการนิดนึงไฮโดรเจนเกิดสารประกอบกับโลหะเธอต้องดูว่าใครเกาะกับไฮโดรเจนถ้าโลหะเกาะกับไฮโดรเจนไฮโดรเจนจะเป็น -1 แต่ถ้าไฮโดรเจนไปเกาะสารประกอบกับอะโลหะไฮโดรเจนจะเป็นบวก1นะครับไฮโดรเจนจะเป็นได้2แบบคือบวก1กับ -1 แล้วก็เป็น0ได้ด้วยถ้ากรณีที่เป็นธาตุอิสระอย่างเงี้ยอย่างนี้ไฮโดรเจนเป็น0นะไฮโดรเจนเป็นธาตุอิสระ H ห้อย2เป็น0แต่ถ้าไปเกิดกับโลหะก็เป็น -1 เกิดกับโลหะเป็นบวก1ข้อ5ครับเลขออกซิเดชันของออกซิเจนในสารประกอบที่ชื่อว่าออกไซด์ครับเน้นคำว่าออกไซด์นะจะเป็น -2 แต่ถ้าเป็นสารประกอบเปอร์ออกไซด์จะเป็น -1 ถ้าเป็นสารประกอบซูเปอร์ออกไซด์จะเป็น -1/2 จำให้ได้นะครับออกซิเจนจะมี3แบบคือออกไซด์เปอร์ออกไซด์แล้วก็ซูเปอร์ออกไซด์ ถัดมาข้อที่6ก่อนเธอจะมาถึงหลักการข้อ6นะ เธอจะต้องใช้หลักการข้อ1 2 3 4 5ข้อใดข้อ1ไปแล้วแน่ๆถึงจะมาถึงหลักการข้อ6ได้ ตัวที่มี EN สูงสูงออกซิเดชันที่มีโอกาสเป็นลบ ข้อ7ครับกลุ่มอะตอมที่มีประจุรวมเป็น0อันนี้ต้องจำเหมือนกันข้อ7นี้ก็ต้องจำได้แก่ แอมโมเนียครับแอมโมเนียเป็น0นะครับรวมไปเป็น0น้ำเป็น0คาร์บอนมอนอกไซด์หรือคาร์บอนิลเนี่ย CO เนี่ยถือว่าเป็น0 3ตัวนี้เจอในข้อสอบบ่อยๆนะเป็น0นะครับไม่ต้องไปสนใจมันกลุ่มนี้เป็น0กลุ่มนี้เป็น0กลุ่มนี้ก็เป็น0มาลองฝึกทำกันดู
เพอร์ออกไซด์กับซูเปอร์ออกไซด์จะแยกยังไง
ยกตัวอย่างเปอร์ออกไซด์ เดี๋ยวยกตัวอย่างตัวนี้ดีกว่า Na2O2 กับ KO2 กับ K2O เธอดูนะ ดู K2O ก่อนเวลาไขว้ต้องไขว้ประจุกลับใช่ไหมถึงเวลาดูประจุ แปลว่าอันนี้ไขว้มาเป็น O อะไรครับ O 2ลบนี้ห้อย1ก็เป็นลบบวก1อย่างนี้ถูกไหมอย่างนี้แปลว่า O 2ลบ O เป็น ออกไซด์ ในกรณีนี้ครับโซเดียมประจุอะไรชัดเจน กี่ตัว แปลว่าเป็นบวก O กี่ตัว2ตัวต้องตัวละ คือทั้งหมดเนี้ยต้องเป็น0ถูกไหม